สวัสดีจ้า วันนี้ครัวแม่ผึ้งมีสุดยอดสูตรสมุนไพรต้านโรคช่วยล้างปอดล้างคอบำรุงร่างกายให้แข็งแรง สูตรนี้นะคะเราจะรวมสมุนไพรพื้นบ้านง่ายๆเอาไว้ค่ะ แต่สรรพคุณดีเลิศมากๆ อันดับแรกขิง ช่วยกำจัดยับยั้งไวรัส ช่วยล้างพิษในร่างกายแล้วก็ดูแลบำรุงหัวใจด้วยค่ะ ต่อมาก็เป็นข่า บำรุงเลือดนะคะ ขับลม แก้ไข้ แก้หวัด แก้ไอ แล้วก็ยังช่วยลดอาการภูมิแพ้หอบหืดได้ดีมากๆเลยจ้ะ ส่วนมะกรูดนะคะ ก็ช่วยแก้ไอขับเสมหะ ช่วยบรรเทาอาการภูมิแพ้ ลดความดัน กลิ่นหอมๆทำให้ร่างกายผ่อนคลาย แล้วก็นอนหลับสบายมากขึ้นจ้ะ หอมแดง แก้หวัดคัดจมูก ช่วยฆ่าเชื้อโรค และก็ดูแลระบบทางเดินหายใจ ส่วนกระชายนะคะ ก็มีฤทธิ์ยับยั้งฆ่าเชื้อโรค ปรับสมดุลในร่างกาย บำรุงเลือดทำให้ร่างกายแข็งแรงต้านโรคค่ะ ต่อมาก็เป็นตะไคร้จะช่วยบำรุงร่างกายแก้หวัดคัดจมูกนะคะ แล้วก็รักษาโรคอาการภูมิแพ้หอบหืด ใบเตยก็ช่วยแก้หวัดแล้วก็ช่วยบำรุงร่างกายทั้งระบบเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋าก่อนที่จะนำสมุนไพรทุกอย่างไปต้มนะคะ ให้นำมาบุบอย่างนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้กลิ่นแล้วก็สรรพคุณของสมุนไพรทุกอย่างเนี่ยออกได้อย่างเต็มที่เมื่อเวลาเรานำไปต้มจ้ะ ส่วนใบมะกรูดนะคะแม่ผึ้งแนะนำให้เพื่อนๆขยี้ขยี้ก่อนนะคะ หรือว่าฉีกแล้วก็ค่อยนำไปต้มค่ะ กลิ่นเขาจะออกมาหอมมากๆ นี่ค่ะทุกคนแม่ผึ้งก็เตรียมสมุนไพรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำไปต้มกันเลยจ้ะ สูตรนี้ก็ง่ายๆเลย แม่ผึ้งจะใส่น้ำหนึ่งขวดหรือว่า หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ เติมลงไปเลยจ้ะ ต้มประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ พอเดือดจัดๆในกลิ่นของสมุนไพรจะออกมาอบอวนหอมมากๆเลยค่ะ นี่จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำสมุนไพรอุ่นๆนะคะ มีไอขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาอบสมุนไพรกันค่ะทุกคน ง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆเอาผ้ามาโอบรอบหม้อสมุนไพร แล้วก็สูดดมเอาไออุ่นๆค่ะ สูดเข้าไปทางปากนะคะ แล้วก็จมูกจะรู้สึกโล่งสบายมากๆ ช่วยขับเสมหะออกจากปอดแล้วคอทำให้ร่างกายสะอาด อบสมุนไพรแบบนี้นะคะ วันละสามเวลาเห็นผลดีแน่นอนค่ะ